สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะวันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 14 เนาะก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 13 กันก่อนนะคะ วันที่ 13 เนาะนอยเฉพาะกิจนะคะออก 168 นะคะ 68 แอดก็ไม่มีเนาะ68 มาเข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า68 อยู่ในตารางเด้ออันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง 05 แอดหลุดไปเนาะแต่ว่าตารางตัวเด่น 5 มานะคะ พิเศษนะคะ 353 นะคะ 5335 ก็เข้าตารางนะคะ แอดไม่ได้ดึงออกมาดูสิตัวที่แอดจับคู่ออกมาทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนาะบัดนี้ล่าง 87 นะคะ87 แอดมี 78 นะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะ ตารางเราก็มานะคะ ในน้อยปกตินะคะ 155 แอดว่าเบิ้ลต้องมาดูให้ 33 กับ 33 77 11 มา 55 เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างเนาะล่าง 71 นะคะ 71 แอดไม่มี หลุดไปเช่นกันนะคะ VIP นะคะ 296 ล่าง 89 นะคะ 96 มาตารางนะคะ แล้วก็ 89 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางนี้เข้าไป 4 คู่เลยนะคะ แต่ว่าตัวที่แอดจับคู่มาคู่เดียวเนาะตัวที่เน้นมาตัวกลับนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋าแนวทางทุกๆ แนวทางเนาะวันนี้4ไม่มานะคะ พรุ่งนี้4มาแน่ๆเลยพี่น้อง เพราะว่าแอดคำนวณออกมามี4ด้วยนะคะ ไปต่อกันของวันที่ 14 นะคะก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาตามนี้ได้เนาะติดต่อสอบถามได้นะคะ พี่น้องจ๋าในกลุ่มวันนี้ก็ปังมากๆเลยนะคะมาทั้งตัวเจาะทั้งวิ่ง สายวิ่งสายรูดพลาดแค่น้อยปกติเนาะ ในกลุ่มแอดจะแยกเป็นนอยๆให้นะคะ ตัวเด่น ตัวที่แอดทำสีแดงไว้นี่ก็คือตัวเด่นตัวเน้นนะคะ มาด้วยนะคะ ยังไงก็ สนใจทักทายได้นะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มพนิดาก็สามารถ แอดไลน์นี้แต่ว่าแจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มพนิดาเนาะในห้องก็ ปังมากๆเลยนะคะ ห้องเล็กเพิ่งเปิดใหม่เนาะช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ แนวทางนะคะ อันนี้คือของช่องพนิดานะคะแอดก็ให้แนวทางประมาณนี้เนาะอันนี้ของวันที่13แนวทางเลขทูปก็มานะคะ51ในแนวลาวเนาะ อันนี้ฮานอยก็มานะคะ ฮานอยมานะคะพี่น้องจ๋าวันที่13ฮานอยตั้งแต่เปิดมาของช่องเล็กนี้มาทุกวันเลยนะคะพี่น้องจ๋าเข้าทุกวันนะคะเข้าทุกวัน อันนี้ก็เข้าไป3344เนาะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะพี่น้องจ๋า ทั้งสองช่องเลยเนาะแอดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองช่องด้วยนะคะ ไปกันต่อที่ฮานอยสูตรมัดรวมของเรานะคะ มาดูตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี5เนาะ0 1 3 7 9 9หรือ6นะคะพี่น้องจ๋า9หรือ6เนาะถ้าไม่ชอบก็ ค่อยจับใหม่ในตารางนะคะตัวที่แอดจับคู่ออกมานะคะ ก็จะมี51 53 57 59นะคะ03 02 08แล้วก็09นะคะสำหรับในชุดกันเนาะมาดูชุดกันนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะสำหรับในชุดการแอดก็จะมี91 34นะคะ92 28เนาะ ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี51 57 02 08นะคะ ในชุดกันเนาะก็จะเป็น91หรือ61นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวเนาะ แล้วก็ 34 นะคะแอดก็เน้นไปที่ 6 คู่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็จับใหม่ในตารางนะคะ 3 ตัวก็เช่นกันเนาะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ